ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ร้านเท่โซล่าเซลล์นะครับผม ครับวันนี้ก็มาติดตั้งนะครับ ชุดดูดน้ำบาดาลนะครับผมพลังงานแสงอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับ คันนี้ก็วันที่ สิบสอง นะครับผมเดือนธันวานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มาติดไม่ไกลจากร้านนะครับ ในเขตนี้ก็น้ำดีนะครับผม เขตนี้บอกเลยว่าน้ำดีมากนะครับ บ่อนี้ หก นิ้วนะครับ เจาะลงไป ห้าสิบ เมตรนะครับผม ตอนนี้ก็เจอน้ำอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เมตรนะครับ ก่อนสูบนะครับผม ตอนนี้เราใช้เป็นปั้ม PYPP นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ตัว หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ ตัว submerse นะครับ ของ PYPP นะครับ ก็สเปคน้ำอยู่ที่ สิบเจ็ด คิว นะครับ ของ PYPP Max Head อยู่ที่ หกสิบเจ็ด เมตรนะครับ ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับ กับบ่อบาดาลนะครับที่เลือกนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้เป็นท่อออก สอง นิ้วนะครับผม ท่อหนา แปดจุดห้า นะครับ ยิงน็อตนะครับ ทุกข้อต่อนะครับ ให้ลูกค้าเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เมฆเยอะนะครับ แดดไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ ก็เพิ่งเปิดนะครับ ยังไม่ถึง สิบ นาทีเลยนะครับผม ก็น้ำถือว่ายังไม่ขาดนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อใหม่นะครับ เพิ่งสูบครั้งแรกเลยนะครับ น้ำใสเร็วมากนะครับ บ่อนี้นะครับ ส่วนแผงของเรานะครับ ก็ตั้งอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูแผงนะครับผม ก็กำลังเก็บงานนะครับผม เหลือ เหลือเทปูนนะครับผม ตัวนี้ก็ลูกค้าได้ทำเป็นที่ตั้งแผงเลยนะครับ ใช้รถไถดันเลย ครับ โครงสร้างของเราก็เหมือนเดิมครับผม เหล็กชุบซิงค์กาวไนท์นะครับผม สามคูณหนึ่งจุดห้านะครับ โครงสร้างก็เก็บงานเทปูนให้เรียบร้อยเลยนะครับผม เดี๋ยวพามาดูแผงนะครับว่าใช้เป็นตัวไหนนะครับแผงของเรานะครับ ตัวนี้ใช้เป็น mono half cell นะครับ เอ่อ ห้าร้อยหกสิบ วัตต์นะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นแผงใหญ่นะครับ เดี๋ยวดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ตัวนี้ สิบหก วัตต์บาร์นะครับผม ห้าร้อยหกสิบ นะครับ ใช้สี่แผงนะครับ ไฟเหลือๆเลยนะครับผม ก็วันนี้ช่วงนี้เมฆเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดู ชุดกล่อง control นะครับตอนนี้ก็ พี วาย พี พี นะครับตัวนี้เป็น ดี ซี ระบบเดียวนะครับผม ดี ซี ระบบเดียวครับ ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ กระแสตอนนี้กินอยู่ประมาณ เจ็ด แอมป์นะครับผม วัตต์ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับวันนี้เมฆ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับรอบอยู่ สามพันหนึ่งร้อย นะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับ รอบนะครับ ระบบไฟ ดี ซี นะครับสเปคก็จะเป็น สามร้อยสี่สิบ สี่ถึงหก แผงนะครับแต่ว่าตัวนี้เราใช้แผงใหญ่เลย สี่แผงจบนะครับไม่เปลืองพื้นที่ด้วยนะครับผม ก็จะมีชุด คัทเอาท์นะครับผมแล้วก็เสิร์ชกันฟ้าลงแท่งกาวให้เรียบร้อยนะครับมีปลั๊กไฮโวลต์นะครับ ไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์สว่านหินเจียนะครับ ใช้ได้เลยนะครับรับประกันสองปีนะครับ ดูแลหลังการขายตลอดชีพนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้ครับผมงานติดตั้งของเรา ครับ เดี๋ยวพาไปดูน้ำอีกทีนะครับผม เปิดแป๊บเดียวนะครับผม ท่วมเลยครับสเปค PYPP นะครับขอแค่ น้ำในบ่อเยอะนะครับ ขอแค่น้ำในบ่อเยอะ พร้อมสูบแน่นอนนะครับผม ตอนนี้กำลังวัตต์อยู่แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับช่วงไม่มีแดดนะครับ ถ้าความเข้มแสงได้นะครับก็ รอบมอเตอร์นะครับก็จะขึ้นไปอีกนะครับผม นี่ครับ ทำสวนเกษตรปลูกข้าวปลูก พืชตามฤดูกาลนะครับ ก็จะมีส่วนมากที่เล่นก็จะเป็น Hanulo แล้วก็ PYPP นะครับที่รับประกันสองปีนะครับผม จากบริษัทเลยนะครับ บางรุ่นก็จะรับประกันปีเดียวนะครับถ้าเป็นรุ่นราคาถูกนะครับผม ราคาถูกก็จะรับประกันหนึ่งปีนะครับ ส่วนมากนะครับโซลาร์เซลล์นะครับมีเสียอยู่แล้วนะครับ แนะนำนะครับให้เลือกตัวที่มีประกันยาวๆเลยนะครับ มีประกันยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าโซลาร์เซลล์ มีปัญหาแน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่าจะมีช้า หรือเร็วนะครับปัญหานะครับของโซลาร์เซลล์ บางทีก็เป็นกับกล่องนะครับ ถ้าขึ้น พี ศูนย์ ก็เกี่ยวกับ ซี พี ยู นะครับขึ้น พี ศูนย์ เกี่ยวกับ ซี พี ยู เลยครับ ก็นานๆนะครับได้มาถ่ายคลิปให้ดูนะครับส่วนมากก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายลงนะครับ นานๆเลยจะได้ถ่ายลงนะครับ ติดตั้งก็เสร็จถ่ายแค่รูปนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับผม เจ้าของบ่อนะครับถูกใจเลยนะครับบ่อนี้ตอนแรกลูกค้าจะเอาเป็น ตัวสามแรงนะครับหกแผงก็ บอกว่าชุด สี่แผงก็เหลือๆนะครับขอแค่น้ำเราดีนะครับผม นะครับสามแรงก็ดีนะครับมันก็ส่งได้ไกลนะครับสเปคสามแรงมันดูดได้ลึกนะครับ ถ้าเป็นท่อสองนิ้วดูดได้ลึกนะครับ ถ้าเป็นท่อสามน้ำก็ต้องเยอะจริงนะครับ น้ำตื้นนะครับท่อสาม โอเคครับผมใครที่สนใจนะครับในระบบงานโซลาร์เซลล์ก็ ต่อสอบถามมาได้ครับผมร้านเท่ห์โซล่าร์เซลล์นะครับ ก็อยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สาม แปด สี่ หนึ่ง สาม เก้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อได้ชมคลิปใหม่ๆครับงานพลังงานทดแทนนะครับงานโซลาร์เซลล์นะครับผม ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยครับวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้ครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ